สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนลิเวอร์พูลไม่ต้องเครียดสื่อยืนยันแล้วนะครับหงแดงเล็งคว้าสามแข้งใหม่เสริมแกร่ง ช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะสื่อระบุนะครับว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือทีมลิเวอร์พูลต้องการคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมสามรายในสามตำแหน่งแม้ขณะนี้หงแดงจะยังไม่ได้เซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งหน้าใหม่เลยก็ตามนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับทีมลูกหนังของศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อพวกเขาแต่งตั้งอาร์เนอ สล็อตให้มาคุมทีมต่อจากเจเก้นคล็อปที่ประกาศลุกจากเก้าอี้โดยมีการเซ็นสัญญากับอดีตโค้ชทีมเฟเยนูร์ดเป็นระยะเวลาสามปีถึงขณะนี้นะครับสล็อตคุมทีมลงเล่นเกมอุ่นเกือกมาแล้วสองนัดโดยชนะเรอัลเบติส หนึ่งศูนย์ และพิชิตอาร์เซนอลได้ สองหนึ่ง ก่อนปิดท้ายทัวร์อเมริกาที่จะดวลกับแมนยูในช่วงเช้าวันอาทิตย์นี้โดยหงแดงยังไม่มีนักเตะใหม่ย้ายมาร่วมทีมเลยแม้แต่รายเดียวก็ได้แล้วกันนะครับทีมจากแอนฟิลด์เสียนักเตะไปแล้วสามรายทั้งอาเรียนนายทวารชาวสเปนและเจโอมาติฟกับติโกอาคันตาราขณะที่ซีซั่นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จะออกสตาร์ทในอีก สิบ วันขนาดนี้แล้วอย่างไรก็ตาม The Evidence เปิดเผยเมื่อวันที่สามสิงหาคมว่าสล็อตต้องการได้สตาร์คนใหม่ก่อนปิดตลาดสิ้นเดือนนี้สามรายในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟกองกลางตัวรับและปีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอนโทนีกอร์ดอนขุนพลทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเรดเมเจียนณเวลานี้ ต่อกรณีของกอร์ดอนก็มีการตีแผ่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องยอมใจหนักถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทบวกกับ add-on หากหวังคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษให้ย้ายกลับคืนถิ่นเก่าซึ่งน่าจะทำให้สโมสรต้องใช้วิธีการขายนักเตะบางรายออกไปเพื่อนำเงินมาเพิ่มเป็นเงินก้อนใหญ่หรือไม่ก็เสนอนักเตะเป็นตัวแถมให้กับสาริกาดงพ่วงไปในสัญญาด้วย บทสรุปนะครับ สื่อดีเอ็นบอกจะซื้อสามคนนะฮะ ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟกองกลางตัวรับและปีกนะฮะโดยเล็งไปที่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับเป็นดิวเต็งหนึ่งนะฮะที่อยากจะได้ ด่วนเกียวเคเรสถูกจับโยงแทนที่นูนเยสในรังหงแดง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้ทำการทับทามวิกตอร์เกียวเคเรสกองหน้าจอมทำประตูทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนตามการรายงานจากโอโจโก สื่อชื่อดังของโปรตุเกสเกียวเคเรสที่ทำไป สี่สิบสาม ประตูในทุกรายการในฤดูกาลที่ผ่านมามีค่าสัญญาระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรแต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรตอนนี้สื่อดังกล่าวรายงานมาว่าลิเวอร์พูล มองถึงการเอาเกียวเคเรสมาเล่นแทนที่ดาร์วินนูเยสที่ฟอร์มการเล่นยังไม่เปรี้ยงปร้างมากพอสำหรับนูนเยสนั้นลิเวอร์พูลคว้าตัวมาจากเบนฟิก้าในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวกกับ โบนัส ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะฮะ คอนซาเปิดใจหลังได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัว จาเลคอนซาประกันหลังวันอาทิตย์ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเปิดเผยว่าเขารู้สึกมีความสุขอย่างมากที่ได้กลายเป็นสมาชิกของทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงเนื่องจากเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอดกองหลังในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกล่าวว่าผมไม่เคยมีอาการ Imposter Syndrome หรือคิดว่าตัวเองด้อยคุณภาพผมอยากเป็นเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดไม่อย่างนั้นผมคงไม่มาอยู่ตรงนี้คุณอาจจะเห็นว่าผมพยายามทำมันในฤดูกาลที่แล้วแต่อันที่จริงผมเริ่มทำมันมานานกว่า สิบหก ปีแล้วกับลิเวอร์พูลผมกำลังต่อยอดมันออกไปเรื่อยๆพวกคุณอาจจะมองไม่เห็นแต่นั่นคือเป้าหมายของผมมาโดยตลอดนั่นว่าชีวิตของผมเปลี่ยนไปผมรู้ว่าหลายอย่างจะเข้ามาหาเมื่อคุณแจ้งเกิดหรือประสบความสำเร็จแต่แค่ได้รับการยอมรับทั่วอังกฤษมันก็บ่งบอกแล้วว่าผมมาถูกทางการเห็นว่าผมมีแฟนบอลและผู้คนมากมายสนับสนุนมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมและผมพยายามที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังปากหลังชาวอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย สลาคอนซ่านะครับเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลโดยลงเล่นให้กับพลพรรคขุนแดงไปรวมทุกรายการ สามสิบสาม เกมซัดไป สาม ประตูนะฮะไม่ธรรมดา แม็กอลิสเตอร์หันวันหยุดบินด่วนมาร่วมทัพปรีซีซั่นกับหงส์แดงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงหลังจากที่เพิ่งคว้าแชมป์โกปาอเมริกา สองพันยี่สิบสาม กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้สำเร็จเขาก็ตัดสินใจหันวันหยุดพักผ่อนของตัวเองลงถึงหนึ่งสัปดาห์เพื่อจะเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลในตอนทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา จากการรายงานนะครับของ ที โอ Square ผู้สื่อข่าวของลิเวอร์พูลเอโคระบุว่าแม็กอลิสเตอร์ได้ติดต่อไปยังอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป็นการส่วนตัวเพื่อแจ้งถึงความประสงค์ที่จะกลับมาร่วมทีมเร็วกว่ากำหนดซึ่งสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานสตาฟโค้ชเป็นอย่างมากการตัดสินใจครั้งนี้ก็แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความกระหายในการพัฒนาฝีเท้าของแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นนักเตะที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง และแชมป์โกปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบสาม มาครอบครองได้สำเร็จ และเขาก็เต็มใจที่จะเสียสละเวลาพักผ่อนส่วนตัวเพื่อที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมซึ่งแสดงว่าเขามีความสำคัญกับทีมลิเวอร์พูลมากแค่ไหนแม็กอลิสเตอร์จะเดินทางไปสมทบกับทีมลิเวอร์พูลที่สหรัฐอเมริกานะครับและตอนนี้ก็อยู่ในแคมป์และซ้อมแล้วแหละฮะโดยคาดกันว่าจะได้ลงเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนะครับนัดที่พบกับแมนยูด้วยนะฮะท่านผู้ชมต้องลุ้นกันว่าอาร์เนอร์สล็อตจะส่งลงเล่นไหมในช่วงเวลาใด ซึ่งนั่นก็จะทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นภายใต้การคุมทีมอาร์เนอร์สล็อตในการเจอกับทางฝั่งของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ลิเวอร์พูลโดนยุให้คว้าตัวเลรอยซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิก เลรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกกำลังจะต่อสัญญากับทีมในเร็วๆนี้แต่ดันมีข่าวลือว่าอาร์เซนอลสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีมด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเจเมนเพนเดนอดีตนักเตะของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลยังเชียร์ให้ลิเวอร์พูลมาสอยซาเน่ไปเสริมทัพอีกด้วยโดยบอกว่าซาเน่นี่แหละจะมาแทนที่โมซาลาห์ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าจะหาคนมาแทนที่โมซาลาห์ก็คงต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์แบบเลรอยซาเน่นี่แหละเขาเร็วเขาเลี้ยงกินตัวได้ทั้งสองเท้าและตอนที่เล่นอยู่ในเอมิเรตส์สเตเดียมของแมนเชสเตอร์ก็โหดมากๆฉีกแนวรับของอาร์เซนอลกระจุยกระจายเพนเนนบอกกับโค้ชบ็อกเกอร์ ถ้าเล่นกับอาร์เซนอลได้ขนาดนั้นถ้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลต้องจำสุดๆแน่แถมยังเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้มาก่อนอีกด้วย ถึงณตอนนี้ดูเหมือนซาเน่จะยังไม่ได้ย้ายไปไหนแต่ถ้าย้ายจริงๆทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ